ข้าวดำก็เรียกว่าอะไรมาไล่
ข้าวดำจุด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 
ตึ้งตา
ยุงไร
อยู่มาไล่มา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิบวรวัฒน์นะฮะและ EP นี้มี challenge มาให้เล่นกันเดี๋ยวจะให้น้องๆเล่นกับเกมนี้นะครับนั่นก็คือเกมชื่อว่า เกมชาเย็น เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผมเกมชาเย็นนะครับ เราจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีม ก็ในแต่ละทีมจะแบ่งออกเป็นคนทายและก็ คนใบ้นะครับ
คนใบ้
หากว่าทีมไหนทำคะแนนได้เยอะกว่า ทีมไหนก็ชนะไปครับ
อ๋อกติกาก็แบ่งเป็น2ทีมนั้นเรามาเขาเรียกว่า
โอ้นายอ๋อ
โอน้อยออกมา โอน้อยออกกันครับ เดี๋ยวตากล้องโอน้อยออกด้วยโอเคไหมตากล้องเล่นด้วย
ได้ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาโอน้อยออกกันพร้อมมาโอน้อยออก
ได้เลย ได้เร็ว
ได้แล้ว
ได้เร็ว
เดียวก็ได้เลย
เออ
นี่คือโฉมหน้าทีมผม ชื่ออะไรทีมผม ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟาร่าค่ะ
ฟันแล้ว
นับค่ะ
นับค่ะส่วนผมยิบนะฮะนี่คือทีมที่หนึ่งส่วนทีมนี่
ครับผมวีครับ
ชื่ออะไรครับ วี
นาดาค่ะ
ซอนครับ
ซอนนะฮะโอเคทุกคนพร้อมไหมฮะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราใครเป็นหัวหน้าทีมนู้น
นี่เลย หญิงโดดเดี่ยว
โอเคนั้นหัวหน้าทีมนี้เป็นผม
โอ๊ยใส่เลยตัวถามก่อนถามก่อน
เอาทีมผมใครเป็นหัวหน้า
ไอ้คนยิ้มก่อน
เห็นไหมก็เป็นผม
ก็ไม่สมตัวนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมกับหัวหน้าฝั่งนู้นนะครับเราจะมาเป่ายิงฉุบกัน ว่าใครจะได้เล่นทีมไหนจะได้เล่นก่อนนะฮะมา เห็นไหม
เริ่มก่อน
ทีมผมเริ่มก่อนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันครับผม
ครับผม เดี๋ยวทีมของยิปนะครับ ผมจะเลือกเป็น โหมดให้ก็โหมดสัตว์นะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยครับ
โอเค ผมจะเริ่มแล้ว
เออรักก็คือรักหลงก็คือ
ว่านไกลตื้นว่าน
ไอ้เย่ตก
จากใหญ่
จากเย่
ฮะ
จากเย่
แมงมุม
เออ นี่คน
เป็นอะไร
ผีเสื้อ
เรียกอีกอย่างหนึ่ง
มนุษย์
ไอ้
แต่ผู้หญิงใส่ไปละมั้ง
ไวลางย่าม
ฮะ
ไวลางย่าม ไวลางย่าม
ทำไม สัตว์
แต่นี่แต่ตู้
มันเป็นมันในละเล
ฮะ
เวลาไปล้างเวลามันจะ
เวลาล้างรถนั่นเขาตู้ได้
ตะไบ ข้าม
ไอ้ไรก็ตู้ได้แต่มัน ไอ้จะทำไม
หมา
เราโยนไหนไหน
หมาทะเล
เราโยนได้
หมาป่า
เย้โอเค
บ๊ายบาย
ล่า
คอยาวๆคอยาว
ขอยาว
ยีราฟ
เย้
มา
ได้กี่คำคะได้กี่คำ
ควายหลังเจ้ามันโค้งนะมันโค้งนะ
ได้กี่คำครับ
ทีมของคุณยิปนะครับได้ไป7คำ7คะแนน เดี๋ยวเรามาดูทีมพวกเรากันนะครับ
ใช่
เราจะเอากี่คำดีครับคุณแป้ง
10ไปเลยเต็ม 10
10 ลบ
หมวดเดิม มายิบ
ไปยุน
ไม่ใช่ไม่ใช่ราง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 
ช้าง
ไม่ใช่รางราง
กลัวโลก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 
มี
มี
อี
แหวะต้องครับกับงัวตัวดำดำ
มีควาย
ความดีเลยดีเลย
ดีเลย
อันนี้นี่
ได้กินได้เกิน
หอย
ไปเลยเลย
หอยแมงภู
ถูกต้อง
ยังไม่โดน
โอ้ว้าว
ถูกต้อง เกิดตื่น
มาจิ้ม
ไปยุน
เปี้ย
ยุง
อุ้ยอุ้ย
ผู้หญิง
ใจหน่อยใจหน่อยใจหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ใจหน่อย
อะไรอะ
มันเอารอมันเอารอมันเอารอ
แรด
เออ
จะหนุ่ย
แม่
เมียวเมียว
แมว
แมวเลยแมวเลย
แมวน้ำ
ข้าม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  ข้าม โอ้
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ได้เท่าไหร่วะทีมเขา
ได้
มาได้เท่าไหร่ทีมนี้
นั่นเสมอครับ
เสมอ
ว้า
โอเค
เฮ้ยได้7
อ๋อเสมอ เดี๋ยวมาดูทีมเราบ้างนะฮะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวส่งตัวแทน น้องนับไป พร้อมไหม
ทำ
โอเคไป พอดีละเราพร้อมไหม พร้อม เริ่ม
เรือชะนี
เสือชานี่
เก่ง กบกง
ถูก นี่อยู่ในทะเลแหลมแหลม
โล ตาเล่ ไอ้นั่น
แหลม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 
ไอ้นั่นเดี๋ยวไฟแมน
กลมๆแหลมแหลม
ไฟแมน
แม่นถูก
แมนโอเค
คอยาวๆมีปีกคอยาวๆมีปีก
เออ ฮัน ฮันเป็ด
ไม่ใช่
ใช่
ฮันอะไรเลย
ฮันเป็ด
ฮะ
ใช่
หง
ถูก
เดี๋ยวมัน
นก
บินบิน ถูก
ไม่เอากลับมาเอาแล้ว
กบกังกก
ถูก
ไม่เลยไม่เลย
แค่อาก็ทายถูก
กินแต่คืนน้อยแล้วก็
กินเมื่อคืน ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน
ไปเดียว
ถูก เนี่ยหุ่นมาเนี่ย
กินก็
ไม่ใช่อยู่ขั้วโลกอยู่ขั้วโลกอยู่ขั้วโลก
ควายควาย มี ควาย
ถูก
มันก็จบเหลี่ยมมันก็จบเหลี่ยมมันอ้ว
เนื้อมากิน ถูก
อะไรกันตั้งแต่
ว้า
มา
ว้า
ดูนะครับ
ว้า
มาดูกันว่ากี่คำ
เป็ด
เจ็ดกรัมมดลอย
ไม่เดือ
โอเค
ตกคอ
ได้7คำ นะฮะได้7คำเดี๋ยวมาดูทีมนู้นว่าเขาจะได้กี่คำ นี่เป็นทีมของน้องณดา
ชนะแน่นอน
จะเอากี่คำ
10ไปเลย
เอาเหรอ
10 เต็ม 10
โอเคพร้อม
นั่งไม่ติดแล้วครับนั่งไม่ติดแล้ว
<laughs> พร้อมแล้ว <laughs> เงียบเงียบ
ครับ
<laughs> ข้ามแล้ว
ตบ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 
กบกบกบ
การ
ปัง
มีกอล์ฟมี
เขียดเขียด
เกาะตามผนัง
โอเคเห็นกัน
จิ้งจก
ถูก มี
นกนกกระต่ายกระต่าย
เด็กยี่ไม่แทงอะไรขึ้นเด็กยี่ไม่แทงอะไรขึ้น
หอยปลา
กุ้งหอย
ยัง
ปลาหมึก ปูปู
เด็กข้าน
เดี๋ยวมันจับกัดเดี๋ยวมันจับกัดกันเดี๋ยวเบิร์ดติดกล้องวัน
เออมดมด
เลยครับ
โอ้โอ้
กระโดดที่กระเป๋าต้อง
จิงโจ้
ผัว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 
ชะนี
อุดอุด
หมู
ยู
ปลา
ต้นดอกไม้
นกนกนกผีเสื้อผีเสื้อ
หละเลยเล็ก
โอ้
ไม่เดี๋ยว
ได้กี่คำได้กี่คำ ได้กี่คำครับ
นี่ครับคนจริงครับ
ไหน โอ้ ได้9เลยเหรอ ได้9เลยเหรอท้าเดียวเรา
โอ้ตาย
เอาให้ได้11นะ11คำเลยนะไปนั่งฮะทีมเรานั่งนั่งนั่ง
ที่กู
สีชมพู
โลมาเย่
ถูก
แม่ โต
ถูก
เร็ว
นี่อะไร
แมวปลา
ถูก
โอ้ย นี่นี่โอเค
ดู อุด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  ดู ตาม
กาม
ขอยาวๆขอยาวๆคาราบาวคาราบาวคาราบาวถูก
ยุ่ง ข้าวดำก็เรียก
ข้าวดำ
มาไล่
จุดจุดจุด
ตึ้งกะรวม
ยุ่งไร
ยุ่งมาไล่มา
ถูก
กามกาม
โยก็ยกกระตู
เออ
อัลลอฮ์หมดเวลา
ได้ได้
ได้ไป8คะแนน
กระต่าย
เออ แคบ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 อีกตัวนึงตัวใหญ่ๆ
บิงบิงบิง
ไม่ใช่
ใครตะเกียบใครตะเกียบ
ไอ้ตะเกียบแทบแทบแทบ
ไม่ใช่
มีลายค่ะค่ะ
มีรายการกิ๊กเกอร์
ราคา ไก่กิ้งกือตัวใหญ่ๆ
ครับ
เออ ติดเลยติดเลย
เดี๋ยวเรากินแต่คืน
โอ้ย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 
เออถูก ราชสี
ไม่มี
เลีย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 
ใคร
เรียกกระดอกกระดอกกระดอก
เออถูก
อีมามามา
การเดินความนุ่น
มาไล่
เออ
พวกปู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 
ผู้จากไร
ไข่เสือไข่เสือ
ไอ้ไก่เสียสิงโต
เออ อูด
ไม่ใช่ไม่ใช่
หมูหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวอยู่ตามโถอยู่ตามโถ
โตโตโตแรด
ไม่ใช่
เล่น
หมดเวลา
เมื่อวานตัวเล็กๆกัน เดี๋ยวก็โชว์มาดัก
ได้กี่คำ
อุ้ยได้หกว่ะอุ้ยโดนด่าว่ะ
โอเค ก็
ลอย
ได้รางวัลไปนะครับเงินรางวัล 1,000 บาทนะครับก็รับไปเลยครับผม
ก็
นะครับ
วางไว้โบ
รับไปเลย รับไปเลยนะ 1,000 บาทส่วนของเรา
คนละหนึ่งคน
ครับผมเดี๋ยวไปกินเนื้อกระทะกันคืนนี้ <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องยิบบอลวัฒน์ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเค